สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้นะครับ เรามาดูสรุปผลงาน 4 วันที่ผ่านมากันครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปเริ่มกันวันที่ 21 มิถุนายนเลยครับ คู่แรกให้คาวาซากิฟอนตาเล่ชนะวิเซลโกเบ 2-1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 2 ให้โบโดกิมชนะบราน 2-1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 3 ให้มาเมโลดี้ซันดาวครับแพ้ดอร์ทมุนด์1-3 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 4 ให้อินเตอร์มิลานนะครับชนะอุระวะเรด4-1 คู่นี้ถูกครับ ไปต่อกันวันที่ 22 เลยครับ คู่แรกให้ฮามคามแพ้ทอมโซ่1-2 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 2 ครับให้คริสเตียนซุนแพ้โรเซนบอก0-1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 3 ให้ยูเวนตุสชนะไวดัส AC 3-0 คู่นี้ถูกครับ และคู่ที่ 4 ครับให้ซาแลนิตาน่าเสมอกับซามโดเรียน1-1 คู่นี้ผิดครับ ไปต่อวันที่ 23 เลยครับ คู่แรกให้สลิโกโลเวอร์แพ้เกาเวยูไนเต็ด0-1 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 2 ครับให้วอเตอร์ฟอร์ดเสมอกับเชลบอล1-1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 3 ให้เซียเทิลแพ้เปเช0-3 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 4 ครับให้แอตมาดริดเสมอกับโบตาโฟโก้1-1 คู่นี้ผิดครับ ไปต่อวันที่ 24 เลยครับ คู่แรกให้ฮาก้าเสมอกับคูพีเอส1-1 คู่นี้ถูกครับ คู่ที่ 2 ครับให้ ACO รูแพ้ SJK ไซนายน0-2 คู่นี้ผิดครับ คู่ที่ 3 ให้เบนฟิก้าแพ้บาเยิร์นมิวนิก1-2 คู่นี้ผิดครับ และคู่ที่ 4 ครับให้โอ๊กแลนด์ซิตี้แพ้โบคาจูเนียร์0-7 คู่นี้ผิดครับ เอาละครับ ผลงาน 4 วันที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าใครถูกก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครผิดวันนี้เราไปแก้ตัวกันใหม่เลยครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ 26 มิถุนายน 2568 กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ 4 คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างไวดัส AC พบกับอัลไอคู่ที่ 2 ยูเวนตุสพบกับแมนซิตี้ คู่ที่ 3 อัลฮิลาลพบกับปาชูกาและคู่ที่ 4 ครับซาวบวกพบกับเรอัลมาดริด เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ ไปเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม G เป็นการพบกันระหว่างไวดัล FC จากโมร็อกโกพบกับอัลไอจาก UAE คู่นี้นะครับเตะเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราที่สนามออดี้ฟิลด์ครับไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมครับไวดัส AC นะครับลงแข่ง 2 นัด แพ้ 2 นัด ยิงได้ 1 ประตูครับเสียไป 6 ประตู ยังไม่มีคะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางฝั่งอัลไอนะครับลงแข่ง 2 นัด แพ้ 2 นัดครับยิงประตูไม่ได้เลยเสียไป 11 ประตูยังไม่มีคะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับไวดัส AC นะครับเจอกับอัลไอมาเกมล่าสุดเสมอกันไป 3-3 ครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับไวดัส AC นะครับแพ้ปอร์โต้0-1 ชนะสตาร์ทมาโรแกง2-1 แพ้ยูนิองตูอากาสปอร์ต0-2 แพ้แมนซิตี้0-2 แล้วก็แพ้กับยูเวนตุส1-4 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของอัลไอนะครับชนะอัลชาจา0-3 เสมออัสมานขับ0-0 ชนะอัลนาเซอร์2-0 แพ้ยูเวนตุส0-5 แล้วก็แพ้กับแมนซิตี้0-6 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับไวดัส AC นะครับตัวแทนจากโมร็อกโกลงแข่งไป 2 นัด แพ้ 2 นัดรวดครับตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านความพร้อมในวันนี้นะครับแดนกลางนะครับจะวางชุดเดิมเหมือนนัดที่ผ่านมา คือนอดิน อัมราบัตปั้นเกมร่วมกันกับคุสมา เซมราวี และทัมบินโกซีรอสครับโดยกองหน้าเป็นโอมาอัสโซมาครับที่จะลงล่าสกอร์ไปดูความพร้อมทางฝั่งอัลไอกันบ้างครับสโมสรตัวแทนจาก UAE ภายใต้การทำทีมของวลาดิเมียร์ อีวิสครับตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับเพราะว่าลงแข่ง 2 นัดแพ้ 2 นัดรวดด้านความพร้อมวันนี้นะครับแดนกลางครับจะใช้ยาเนียนาเดกับอับดุลตาโอเร่ครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกอย่างซูฟิยาน ลาฮิมีครับที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับทั้ง 2 ทีมต่างก็ตกรอบไปแล้วทั้งคู่พอลงแข่ง 2 นัดแพ้รวดทั้ง 2 นัดเหมือนกันครับแต่ถ้าพูดถึงความเสียหายต้องบอกเลยว่าอัลไอหนักกว่าเพื่อนครับเพราะโดนยิงไปถึง 11 ลูกเลยทีเดียวคู่นี้นะครับถ้าเลือกขออยู่ฝั่งไวดัส AC ครับเพราะว่าผลงานและฟอร์มการเล่น 2 นัดแรกทางฝั่งไวดัส AC ดูดีกว่าเล็กน้อยครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดไวดัส AC 1 อัลไอ 0 ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 2 ครับในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม G ครับเป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสจากอิตาลีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษคู่นี้นะครับเตะเวลาตี 2ตามเวลาบ้านเราที่สนามแคมปิ้งเวิลด์สเตเดียมครับไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับยูเวนตุสนะครับลงแข่ง 2 นัดชนะ 2 นัดยิงได้ 9 ประตูครับเสีย 1 ประตูมี 6 คะแนนอยู่อันดับที่ 1 ของตารางส่วนทางฝั่งแมนซิตี้นะครับลงแข่ง 2 นัดชนะ 2 นัดยิงได้ 8 ประตูมี 6 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับยูเวนตุสนะครับเจอกับแมนซิตี้มา 5 เกมหลังสุดเอาชนะแมนซิตี้ได้ 3 เกมครับแล้วก็เสมอกันไป 2 เกมเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับยูเวนตุสนะครับเสมอกับลาซิโอ1-1 ชนะอูดิเนเซ่2-0 ชนะเวเนเซีย3-2 ชนะอัลไอ5-0 แล้วก็ชนะวีดาดคาซาบังกา4-1 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของแมนซิตี้นะครับแพ้คริสตัลพาเลซ0-1 ชนะบอร์นมัธ3-1 ชนะฟูแล่ม2-0 ชนะวีดาดคาซาบังกา2-0 แล้วก็ชนะอัลไอ6-0 ครับเราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับยูเวนตุสนะครับของกุนซืออีกอร์ทูดอร์จะได้เงาอาคาดิอุสมิลิกครับฮวนกาบาวเบเมกับมัดเดียเบรนครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บคาดว่าวันนี้นะครับทูดอร์เตรียมวางหมากโดยมี รองดาวโคโลมูอานี่ครับออกสตาร์ทยืนหน้า และใช้ฟรานซิสโกคอนไซซาวกับเคนานยิลดิสครับเป็น 2 กลางรุกคอย support อยู่ด้านหลัง ไปดูความพร้อมทางฝั่งแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลากันบ้างครับ ยังคงไม่สามารถใช้บริการของริโก้รูอิสครับที่ติดโทษแบน เช่นเดียวกับมาติโอโควาซิชครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บคาดว่าวันนี้นะครับเป๊ปเตรียมจัดทัพโดยมีเออร์ลิงฮาลันครับออกสตาร์ทยืนหน้า และใช้เบรนาโดซินวากับอินคายอูโดกันครับเป็น 2 กลางรุกคอยสร้างสรรค์เกม วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับทั้งคู่การันตีเข้ารอบต่อไป แล้วก็มีโอกาสที่จะ rotation สูงมากครับเพื่อรักษาความสดไว้บทในรอบน็อกเอาท์ฉะนั้นครับมีโอกาสที่จะเก็บทรงกันสูงมาก และอย่าคาดหวังเรื่องความเป๊ะครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดยูเวนตุส2แมนซิตี้2ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 3 ครับในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม H ครับเป็นการพบกันระหว่างอัลฮิลาลจากซาอุพบกับปาชูก้าจากเม็กซิโก คู่นี้นะครับเตะเวลา 8 โมงเช้าตามเวลาบ้านเรา ที่สนาม Geodis Park ครับไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับอัลฮิลาลนะครับลงแข่ง 2 นัดเสมอ 2 นัดครับยิงได้ 1 ประตูเสีย 1 ประตูมี 2 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางฝั่งปาชูก้านะครับลงแข่ง 2 นัดแพ้ 2 นัด ยิงได้ 2 ประตูครับเสียไป 5 ประตูยังไม่มีคะแนนเลยอยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับยังไม่เคยพบกันมาก่อน เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับอัลฮิลาลนะครับชนะอัลฟาส4ประตูต่อ 3 เสมออัลวาด้า1ประตูต่อ 1 ชนะอัลคาดิเซีย2ประตูต่อ 0 เสมอเรอัลมาดริด1ประตูต่อ 1 แล้วก็เสมอกับซาวบวก0ประตูต่อ 0 ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของปาชูก้านะครับ เสมอคลับอเมริกา0ประตูต่อ 0 แพ้คลับอเมริกา0ประตูต่อ 2 เสมออัลอารีไคโล1ประตูต่อ 1 แพ้ซาวบวก1ประตูต่อ 2 แล้วก็แพ้กับเรอัลมาดริด1ประตูต่อ 3 ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ ลูกทีมของซิโมเน่อินซากิครับเจ้าทั้ง 2 นัดที่ลงเตะแต่กลายเป็นว่าพวกเขายังมีลุ้นผ่านเข้ารอบในวันนี้อยู่ครับ ด้านความพร้อมก่อนลงสนามครับ แมตช์นี้ครับจะใช้ทีเด็ดจากเมาคอมและซาเลมคอยขับเคลื่อนเกมทางริมเส้นฝั่งขวาและซ้าย โดยมีเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชครับรับบทเป็น playmaker คอยสร้างสรรค์เกม ไปดูความพร้อมทางฝั่งปาชูก้ากันบ้างครับกระเด็นตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับลูกทีมของเจมี่โรซาโน่ครับด้วยการแพ้ 2 นัดรวด ด้านความพร้อมวันนี้นะครับคาดว่าจะส่งเอเรียสมอนเทียลครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัยเพียง 19 ปี นัดล่าสุดยิงประตูได้ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องครับ ขณะที่แดนบนยังไว้ใจซาโลมอนรอนดอนครับจอมเก่าวัย 35 ปี รับบทเป็นเดอะแบกของทีมเช่นเคย วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอัลฮิลาลครับยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบ อยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเกมนัดสุดท้าย วันนี้จำเป็นต้องเอาชนะให้ได้ก่อน และต้องไปลุ้นให้คู่หนึ่งครับมีผลแพ้ชนะ พวกเขาถึงจะมีลุ้นครับ แต่หลักๆเลยคือนัดนี้พวกเขาจำเป็นต้องชนะให้ได้ ขณะที่คู่แข่งอย่างปาชูก้าครับเป็นทีมที่แพ้ 2 นัดรวด นัดนี้ลงเตะเรียกได้ว่าหมดใจจากการแข่งขันไปแล้วครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดอัลฮิลาล3ปาชูก้า1ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม H เป็นการพบกันระหว่างซาลบวกจากออสเตรียพบกับเรอัลมาดริดจากสเปนครับคู่นี้นะครับเตะเวลา 8 โมงเช้าตามเวลาบ้านเราที่สนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์ครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมครับซาลบวกนะครับลงแข่ง 2 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดครับยิงได้ 2 ประตูเสีย 1 ประตูมี 4 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับลงแข่ง 2 นัดชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดยิงได้ 4 ประตูครับเสีย 2 ประตูมี 4 คะแนนอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมครับซาลบวกนะครับเจอกับเรอัลมาดริดมา 2 เกมหลังสุด เป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับเรอัลมาดริดทั้ง 2 เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับซาลบวกนะครับแพ้สตวมกราซ2ประตูต่อ 4 ชนะเบอร์วิสลิน2ประตูต่อ 1 ชนะราปิดเวียนนา 4 ประตูต่อ 2 ชนะปาซูก้า 2 ประตูต่อ 1 แล้วก็เสมอกับอัลฮิลาล0ประตูต่อ 0 ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของเรอัลมาดริดนะครับชนะมายอร์กา2ประตูต่อ 1 ชนะเซบีย่า2ประตูต่อ 0 ชนะเรอัลโซเซดัด2ประตูต่อ 0 เสมออัลฮิลาล1ประตูต่อ 1 แล้วก็ชนะปาชูก้า 3 ประตูต่อ 1 ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้ง 2 ทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับซาวบวกนะครับ พวกเขาจะพลาดใช้งานทาคุมุคาวามุระครับกองกลางชาวญี่ปุ่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บการจัดทัพวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 พร้อมกับเลือกใช้งานมัตบิสทูปครับกับซูไรมาดิยาบาเต้ครับคุมแดนกลางระหว่างคาริมโอนิซิโวครับลงลุ้นสกอร์ร่วมกับแซมสันไบดูในแดนหน้า ไปดูความพร้อมทางฝั่งเรอัลมาดริดกันบ้างครับ ยังไม่พร้อมใช้งานเป็นดิก ดานี่กาบาคาว ไอเดนมิลิเตา แฟกลองเมนดี้ ดาวิดอาราบา เอดูอาโด คามาวิงกา และบราฮิม ดิอาซครับ ด้านการจัดทัพในวันนี้นะครับ คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นัดนี้นะครับ เราจะได้เห็นคีรันเอ็มบัปเป้หอกตัวเก่ง ฟิตกลับมาลงช่วยทีมอีกครั้ง วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ ผลงานเกมล่าสุดเรอัลมาดริดเอาชนะปาชูก้ามาได้ 3-1 แต่ฟอร์มโดยรวมถือว่ายังมีการบ้านให้ทางชาบี้อลองโซต้องปรับจูนครับ ส่วนทางฝั่งซาบวกครับแม้จะเก็บไป 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แต่ในแง่คุณภาพต้องยอมรับว่าทีมแกร่งจากสเปนนั้นถือแต้มต่อกว่าเยอะครับ คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดซาวบวก 0 เรอัลมาดริด 3 ครับ เรามาสรุปผลประจำวันที่ 26 กันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้ไวดัส AC ชนะอัลไอ1ประตูต่อ 0 คู่ที่ 2 ครับให้ยูเวนตุสเสมอกับแมนซิตี้2ประตูต่อ 2 คู่ที่ 3 ครับให้อัลฮิลาลครับชนะปาซูก้า3ประตูต่อ 1 และคู่ที่ 4 ครับให้ซาวบวกแพ้เรอัลมาดริด0ประตูต่อ 3 ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ